สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Celluloid เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและคุณแคนอธิรุธนะครับ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาส่งความสุขถึงบ้านคุณกับเรื่องราวในโลกภาพยนตร์ใบใหญ่ใบนี้นะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ครับ 11 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ทางช่อง True for You หมายเลข 24 แห่งนี้ครับแคน
ใช่เลยครับ คุณผู้ชมครับ เริ่มต้นรายการของเราวันนี้แน่นอนครับ เราก็มีการอัปเดตภาพยนตร์เข้าใหม่จากทาง
ใช่ครับ
Major Cineplex นะครับ ที่จะเข้าฉายในวันที่ 25 สิงหาคมนี้
ถูกต้องครับ
แต่ละเรื่องบอกเลยว่าไม่ธรรมดามากๆ
โอ้โห
จากซีรีส์ยอดนิยมสู่ภาพยนตร์บนจอยักษ์ เตรียมพบกับครอบครัวคอรีอันเป็นที่รักของคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็เหล่าทีมงานของพวกเขาใน Downton Abbey สู่ยุคใหม่ ติดตามการเดินทางเพื่อไขปริศนากันได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ นอกจากนั้นครับยังมี One Piece Film Red โดยภาค The Movie ล่าสุดนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับโจรสลัดที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ในโลกการ์ตูน One Piece อย่างแซงผมแดง โจรสลัดที่มอบหมวกฟางให้กับมังกี้ดีลูฟี่โจรสลัดตัวเอกจากกลุ่มหมวกฟางนั่นเองครับสำหรับใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์แนว Survival ครับหรือว่าการเอาตัวรอดต้องนี่เลยครับ Beast สัตว์ร้าย ซึ่งชูโรงโดยนักแสดงนำมากความสามารถอย่างไอดิสเอลบารับบทเป็นดรเนสนายแพทย์ที่เพิ่งสูญเสียภรรยา เพื่อเยียวยาจิตใจและก็เชื่อมความสัมพันธ์กับลูกสาว พวกเขาจึงเดินทางไปแอฟริกาใต้ครับ แต่ก็ต้องเจอกับฝันร้ายเมื่อถูกสิงโตดุร้ายจู่โจมครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสนใจเรื่องไหนครับ สามารถไปเช็ครอบซื้อตั๋วกันได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับ หรือว่าเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.majorcineplex.com ด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับแคนเห็นข้างหน้าเราไหมครับ
นี่
นี่ข่าวประชาสัมพันธ์จาก Major Cineplex นะครับ สาวกป๊อปคอร์น
ครับผม
มาแล้วครับ เราเรียกมันว่า Pop Star Popcorn Microwave 2 รสชาติใหม่รสชาติของพี่คือหมึกย่าง
ครับ
spicy ครับ
โอ้โห ส่วนของผมฮะรสปาปริก้าครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันที่สำคัญคือคุณผู้ชมครับ เหล่านี้เนี่ยเขาจะมีซองเครื่องปรุง
อืม
อยู่ในนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาคุณ
อ๋อโรย
อุ่นคุณอบมันขึ้นมาแล้วเนี่ย
เออ
โรยลงไปเขย่า
โอ้โห
มันหอม มันกรอบเพราะฉะนั้นถูกใจมาก
อือหือ
ๆ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการจะดูภาพยนตร์อยู่ที่บ้านนะครับ
ครับ
ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ ที่ Major Cineplex ทุกสาขานะครับ หรือว่าทาง Delivery ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ร้านค้าทั่วไปก็มีจำหน่ายด้วยเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ มาถึงช่วงแรกของรายการของเราครับ
ครับ
เราทำให้คุณเร้าใจไปกับข่าวต่างๆนะฮะทั้งในแวดวงบันเทิงต่างประเทศ
อืม
และแวดวงภาพยนตร์ถ้าพร้อมแล้วติดตามช่วงแรกของรายการนะครับ
อืม
Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย Major Popcorn Delivery ป๊อปคอร์นสุดหอมอร่อยสดใหม่ เหมือนทานที่โรงหนัง เสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงบ้าน สะดวกสั่งง่ายผ่านแอป Delivery
ดูเหมือนว่าเราจะได้เห็นเฮีย BEN AFFLECK กลับมาสวมชุดดำเป็นแบทแมนอีกครั้ง หลังจากที่พระเอกเจสันโมโมอาได้โพสต์ลง Instagram ส่วนตัวเพื่อประกาศว่าเบนจะมาร่วมแสดงในภาคต่อของ Aquaman งานนี้ถือว่าสร้างความเซอร์ไพรส์อย่างมาก เพราะหากย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 เฮียเบนได้ประกาศอำลาตำแหน่งแบทแมนโดยอ้างเหตุผลส่วนตัวทำให้เขาต้องวางโปรเจกต์แบทแมนภาคแยก ที่ทางค่ายวางให้เบนนั้นทั้งเขียนและกำกับการแสดง
I'm real when it's useful.
เรื่อง Aquaman and the Lost Kingdom ไม่ใช่เรื่องแรกที่ทางเบนนั้นกลับมารับบทเป็นแบทแมน เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาแล้วว่าใน The Flash ภาพยนตร์ภาคแยกของ Justice League เบนจะกลับมารับบทเป็นแบทแมนร่วมกับไมเคิลคีตันอีกด้วย
Are you in?
โดยเราจะได้ชมภาคต่อของ Aquaman ในวันที่ 17 มีนาคม 2023 ก่อนที่เราจะไปเจอเฮียเบนอีกครั้งใน The Flash ในวันที่ 23 มิถุนายน 2023 ค่ะ
Fire.
เปิดศึกแห่งการชิงผู้เป็นหนึ่งในวงการซีรีส์ก็งานนี้เมื่อ HBO ได้ปล่อยตัวอย่างอย่างเป็นทางการของซีรีส์ prequel หรือก่อนเกิดเรื่องราวทั้งหมดใน Game of Thrones เรื่อง House of the Dragon House of the Dragon จะเป็นการบันทึกเหตุการณ์สงครามกลางเมืองที่ทำให้เมืองเวสเตโรสพังทลาย 150 ปีก่อนเหตุการณ์ในซีรีส์ดั้งเดิม โดยเรื่องนี้จะนำแสดงโดยแพดดี้ คอนซดีนจาก Peaky Blinders มารับบทเป็น King Viserys Targaryen โอลิเวีย คุกที่โด่งดังจากภาพยนตร์ Ready Player One มารับบทเป็น Alicent Hightower Emma D'Arcy จาก Wanderlust รับบทเป็นเจ้าหญิง Rhaena Targaryen และ Matt Smith จาก The Crown และ Doctor Who ก็มารับบทเป็นเจ้าชาย Daemon Targaryen เครือญาติเจ้าแม่มังกรนั่นเองค่ะ โดยกระแสตอบรับซีรีส์นี้ก็จะเป็นดัชนีที่จะชี้วัดว่า HBO ควรจะลุยหรือจะเลิกต่อยอดแฟรนไชส์ไปสู่ซีรีส์ prequel ต่างๆ นับตั้งแต่มีแฟนๆ จำนวนมากที่ผิดหวังกับตอนจบของ Game of Thrones ในปี 2019 และดูจากตัวอย่างแรกก็เห็นได้ชัดว่าจะเป็นการกลับมาของกลโกงทางการเมืองที่เข้มข้น การเปลี่ยนพันธมิตรและข้อตกลงเบื้องหลังที่ซับซ้อนที่ถูกใจคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ House of the Dragon เป็นการดัดแปลงจากหนังสือ Fire and Blood ของผู้เขียน George R.R. Martin และเป็นฝีมือการสร้างจาก Ryan Condal จากซีรีส์ Colony โดยมีผู้กำกับบางตอนของ Game of Thrones อย่าง Miguel Sapochnik มานั่งแท่นเป็นหนึ่งในผู้อำนวยการสร้างด้วยค่ะ โดย House of the Dragon จะฉายผ่านทาง HBO Go ในสหรัฐอเมริกาในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ค่ะ
โอ้โหจังหวะหัวใจพี่นี่นะยอมน้อมรับคารวะ
<chuckles>
กองบกเรา
ครับ
กับข่าวเด็ดมากๆทุกสุดสัปดาห์นะครับในช่วง Celluloid Beat ของรายการ Celluloid ห้ามพลาดทุกประการครับแคน
เดี๋ยวพักกันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้าน่าสนใจเหมือนกันใครที่รอคอยเรื่อง Black Adam
มาละ
รอติดตามกันสักครู่เดียวครับ
ตื่นเถอะเพื่อนยากได้เวลาไปเดินละ
วันนี้
ผมมีเจ้าของเขาคือซูเปอร์แมนฉันตื่นแล้ว
ฮีโร่
ตุ๊กตาแบทแมนต้องเป็นของเล่นลิขสิทธิ์นะไม่งั้นฉันไม่ยอมจริงด้วย
วายร้าย
วิสเกอร์
และเรื่องเศร้า
จึงไม่ขอชอบแบบอะไรนู่นจึงไม่แค่ชอบจึงไม่แค่ชอบ
ขบวนการซูเปอร์เพท
มันดูเหมือนเป็นที่น่าอก
ของ DC วันนี้ในโรงภาพยนตร์
คุณผู้ชมครับแคนครับกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อและนี่คือช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดู
ครับ
หนังเรื่องนี้ทุกคนรอมาก
อา
ล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคมเขามี San Diego Comic Con
ครับ
แล้วมันมีผู้ชายร่างยักษ์คนหนึ่งเนี่ย โรยตัวออกมาเลยเหมือนมันเหาะมาเลยนะ
อืม ครับ
นั่นก็คือ Black Adam กับ Dwayne The Rock Johnson
ครับ
เขาเป็นคนซึ่งหลงไหลในตัวละคร Black Adam มากรอมาหนึ่งทศวรรษกว่าจะทำเป็นหนังได้สำเร็จนะแคน
แต่ว่าช่วงแรกเขาบอกเขาท้อมากเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่า
ใช่
Black Adam เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดแล้วก็ได้เพราะว่าคือในโปรเจกต์แรกเนี่ยเขาหวังกันว่าจะให้
ถูก
Shazam กับ Black Adam ปรากฏตัวมาพร้อมกันตอน Shazam ปี 2019 แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเขารู้สึกว่ามันแบบมันไม่ใช่
สุดท้ายก็ก่อกำเนิดก่อร่างสร้างตัวและพร้อมกับการฉายพร้อมกันทั่วโลกเดือนตุลาคมนี้แต่ตอนนี้เราอุ่นเครื่องด้วยตัวอย่างกันดีกว่านะครับในช่วง
ครับ
Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ ช่วง Celluloid Recommend
My powers are not a gift, but a curse. Born out of rage. Black Adam.
You believe you are not worthy, but you have two paths. You can be the destroyer of this world, or you can be its savior.
The world needed a hero. Instead, it got me.
แล้วเรื่องต่อไปเป็นอนิเมะญี่ปุ่น ซึ่งมาทีไรเนี่ยโกยเงินทุกทีแต่เที่ยวนี้มีชื่อแปลกกว่าเดิม
ครับ
ชื่อว่า One Piece Film Red นั่นเอง
น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเรื่องราวในภาคนี้จะดำเนินไปโดยตัวละครหญิงเป็นหลักนะฮะ
ถูกต้อง
ตัวละครนี้ชื่อว่าอุตะนะครับเขาคนนี้เป็นนักร้องที่ดังนะโด่งดังมาก แล้วก็ครั้งหนึ่งมาเปิดคอนเสิร์ตอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกรวมถึงเราด้วยก็คือ อุตะคนนี้นะฮะนักร้องคนนี้เป็นลูกสาวของแชงค์ผมแดง ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิโจรสลัดด้วยครับ
โอ้ข้อมูลเพิ่มเติมนี่เป็นภาพยนตร์อนิเมะลำดับที่ 15 นะครับของแฟรนไชส์เรื่อง
ครับ
One Piece ตอนนี้หากพร้อมแล้วเรามีตัวอย่างมาฝากกัน ไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับ ในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
みんな、やっと会えたね。歌だよ。もっともっと楽しんじゃおう。
信じたいわこの未来を世界中全部変えてしまえば変えてしまえば果てしない
歌、お前歌だろ。ルフィ？
なんでプリンセスウタと仲良し
だってこいつシャンクスの娘だもん。
新時代だ。
歌、ルフィ。
ただ一つの夢、決して譲れない。心に本をあげて願
歌の話をしよう。
シャンクスとウタにやっぱ何かあったのか。
いつだって
あいつは私を捨てたんだよ。
お前を助けるためだ。
私の歌があればみんなが平和で幸せになれる。
ONE PIECE FILM RED。
เรื่องที่ 3 จากญี่ปุ่นมาเกาหลี
ครับ
หนังเรื่องนี้ชื่อ Hunt Hunt เป็นภาพยนตร์ที่มีการเปิดตัวรอบปฐมทัศน์ที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ครั้งที่ 75 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ
จุดเด่นมันคือเจ้านักแสดงคนนี้จาก Squid Game อีจองแจและในหนังเรื่อง
อืม ครับ
Hunt เนี่ยเขารับ 3 บทบาท เขานั่งแท่นกำกับการแสดงเขียนบทแถมยังแสดงนำอีกด้วย
เป็นเรื่องราวของเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องไล่ล่าสายลับเกาหลีเหนือ แล้วที่สำคัญคือ้
โอ
เหตุการณ์ในเรื่องเกิดขึ้นในยุค 80 พี่เฮนรี่
โอชาหากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ ไปชมภาพยนตร์ตัวอย่างเรื่อง Hunt กับเราสองคนได้แล้ว ในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
저격병력!
용의자를 사살하면 어떡해?
인질이 되지 말았어야죠.
동림?
독림으로 간주해서 수사선상에 올려놓겠습니다.
곧 밝혀지겠지, 네 배후도.
이 시간부로 24시간 도감청 그죠.
어디서 감히!
난 네가 반드시 동림이라고 생각해.
넌 절대 여기서 살아서 못 나가.
คุณผู้ชมครับแคนครับ เรื่องราวดีๆ เรื่องราวลึกๆ ของ DC League of Super Pets ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวพบกันในช่วง Celluloid Pick ครับ
ผมชอบเลือกวัตถุดิบเองเพื่อทำเมนูใหม่ๆ
Happy Steak สเต็กปลากระพงเคียงผักย่าง เสิร์ฟพร้อมข้าวควินัว และซอสซีฟู้ดมาโย อร่อย happy 169 บาทซานตาเฟ่ Chef Recommend เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อ และนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสนะครับสนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณนะครับ Cinema at Home by Golden Duck ครับแคนครับ คุณผู้ชมครับ หลายท่านถามมาว่าเจ้า Krypto the Superdog เนี่ย
อืม
คือเขียนและ animate จนเนียนมากอ่ะเขาทำกันยังไง
ครับ แม้แต่เรื่องของการออกแบบเมืองฮะในเรื่องนี้ก็ต้องมีการศึกษาทุกอย่างจากภาพจริงในประวัติศาสตร์แล้วก็เอารายละเอียดต่างๆมาเยอะแยะมากมายครับผสมผสานออกมาจนเป็นเมโทรโพลิสในแบบฉบับนี้เพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้เรามีสกู๊ปพิเศษจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
อืม อืม
DC League of Super Pets มาฝากกันในช่วง Celluloid Pick ครับสนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Do you know who this is?
Krypto?
Krypto the Super Dog!
My name is Dave Burgess,
What's up, dog?
and I am the animation supervisor on DC's League of Super Pets.
We really need a skip intro button.
And so today I want to show you guys how to draw Krypto the Superdog.
I mean, what's the worst that could happen?
So I'm going to do this on my computer. You don't have to do this on a computer if you don't want to. You can do it at home on a notepad with a pen or paper, whatever you want.
Right, that's your business.
You know, there's lots and lots of choices for how you create your images.
So it begins.
Krypto is made up of basic shapes. So the first thing I do is I draw a circle shape like this. And this is kind of my foundation. I like to put a crosshair in the middle so I sort of know where the middle is. And the next thing, and this is kind of like a secret from the movie, but Krypto's face is actually based on the shape of the Superman chest logo. If you guys know Superman, he has this really cool Superman logo on there. If I was going to draw Superman real quick over here, he's got that logo, right? That looks like that. And some people think it's an S for Superman, but it's not. It's actually the Kryptonian symbol for hope. So keeping that in mind, that's kind of what the basic shape of Krypto's head is. So next thing what I do is I put his nose kind of in the middle of his face, and his nose is sort of a soft triangle like this. Then of course the eyes come in next. The eyes are really, really important. We found out when we were animating Krypto that keeping his eye shapes nice and round made him look more appealing. So then he's got his eyebrows, which come up like this, a little bit outside of his forehead. They have a really strong shape. So they come up a little bit off the top of his head, they curve to the side, and then they drop down like this towards his cheek. And those ear shapes are kind of soft triangles. So from there, he's got a nice strong neck that comes down like this. And then he's got a collar. And if you know from the movie, he's got two collars.
Bark Kent.
He has his Bark Kent collar, which is normal.
I'm a totally normal dog.
And then he touches the middle stud, and then it changes into his super collar, and the cape comes out. So I'll give him his super collar for this, which wraps around his neck like that. Krypto's a strong dog, so I like to show kind of some of his neck muscles too. Once you do this, this is basically a really good rough drawing of Krypto. And then you can go ahead and start putting in more detail and trying to flesh out your ideas a little bit. So I'm going to use another layer now, and I'm going to draw in black on top of this. The cool thing about working with a computer is you can zoom in if you want to. So if I want to do his eyes like that, I can get a little bit closer.
Are you my super doggo? Oh, you there? Oh, in the tongue.
Good boy.
แคนครับคุณผู้ชมครับในช่วงงานสถาปนิก 65 ถ้าเราจำได้เราได้พาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับเรื่องราวของ Cinemagica เรื่องราวของการเนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณเนี่ยจัดทำโดย
ครับ
Golden Duck เป็นผู้นำด้านภาพและเสียงของโรงภาพยนตร์ในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่อัศจรรย์มากเราเองได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมห้องประชุมอัจฉริยะที่เขาเรียกกันว่า
อืม
Smart Meeting Room และแถมยังมีการเนรมิตห้องนี้ให้กลายเป็นโรงภาพยนตร์ที่เราสามารถนั่งดูหนังได้ด้วยอ่ะ
ซึ่งผมจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าห้องขนาดกระทัดรัดแบบนั้นเนี่ยสามารถกลายเป็นโรงภาพยนตร์ในบ้านคุณได้จริงๆคุณผู้ชมอย่าสับสนระหว่าง
ใช่
Home Theater นะเพราะว่าเรากำลังพูดถึง CINEMAGICA Cinema at Home by Golden Duck นะครับซึ่งทุกอย่างนะครับสามารถทำเป็นโรงภาพยนตร์ได้จริงๆเพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีทุกอย่างที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ทั้งสิ้นครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปชมสกู๊ปพิเศษกันได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่เรารับปากกันไว้นะครับว่าหลังจากที่เราได้คุยเรื่องราวของการแปลงสภาพ Smart Meeting Room นะครับให้กลายเป็นโรงภาพยนตร์ที่เราเรียกว่า Cinemagica Cinema at Home by Golden Duck คือการเนรมิตโรงภาพยนตร์ในบ้านให้อยู่ในอัตราส่วนที่มีสัดส่วนประมาณ 3x5 นะครับวันนี้เนี่ยเราต้องไปถามผู้รู้ว่าเครื่องฉายหนังนั้นยังต้องเป็นเครื่องฉายหนังในโรงภาพยนตร์หรือ cinema หรือไม่หรือแม้แต่พวก Audio Processor ของเสียงทั้งหลายเรายังใช้เป็นระบบ Dolby หรือไม่คนเดียวที่จะตอบเราได้เช่นเคยครับคุณสิทธิพรศรีสงวนสกุลนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัท Golden Duck International จำกัดครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ลี่ครับ สวัสดีครับ
เอาล่ะนี่คือการดัดแปลงบรรยากาศการดัดแปลงเนี่ยมันได้ขนาดนี้จริงๆเหรอฮะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากขนาดห้องเนี่ยมันไซส์เล็กนะครับ เราก็เลยมองว่าเอ๊ะเราเนี่ยอยากจะได้คุณภาพระดับของ cinema เนี่ยจะทำยังไง ก็อย่างที่เมื่อกี้พี่เฮนรี่เกริ่นนำไว้ก็คือเราก็ยังใช้ระบบ Dolby นะฮะเหมือนเดิม โดยที่ processor เนี่ยซึ่งเป็นหัวใจหลักของระบบเสียงของโรงภาพยนตร์เนี่ยเราก็ยังใช้ตัว Dolby Processor เหมือนเดิม แล้วก็ตัว Amplify เองเราก็ยังใช้ Amplify ที่เป็น Dolby เหมือนเดิม ไม่เพียงแค่ตัว Dolby Atmos นะฮะไม่ว่าจะเป็น Play 5.1 7.1 ในคอนเทนต์ที่มีโดยปกติเนี่ยเราก็สามารถรองรับได้หมด เนื่องจากขนาดของห้องเนี่ยเล็กลง เราก็ใช้คอนเซปต์ของตัว in-wall speaker ซึ่งก็เป็น speaker ที่ฝังอยู่ในผนังนะครับ
อ๋อ อืม
ทำให้เวลามองไปแล้วเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับไม่เห็น speaker เลย เรื่องอะคูสติกเนี่ยคือเรื่องใหญ่ ห้องเนี่ยจะต้องมีการปรับเรื่องอะคูสติกไม่ให้มันมีเรื่องของการสะท้อนเสียงที่มากจนเกินไป เราก็ใช้ไอ้ตัว Dolby Processor นี่แหละมาเป็นตัว alignment นะครับก็คือปรับ equalization ของห้องนั้นๆ เพื่อให้เหมาะกับขนาดห้องเหมาะกับชนิดของลำโพง แล้วก็ตัวตำแหน่งของลำโพง เวลา alignment เนี่ยเราก็จะตั้งไมโครโฟนตามจุดต่างๆของห้อง แล้วก็ลองดูว่าเราควรจะ EQ หรือ equalization เนี่ยเสียงเนี่ยในแต่ละความถี่อย่างไร
อ๋อ
ของแต่ละ Channel นั้นๆ แต่ในเรื่องของภาพเนี่ยเนื่องจากว่าห้องเล็กเปลี่ยนมาใช้เป็นทีวี ความที่เราต้องการคุณภาพที่ High End ที่สุด เราก็ต้องเลือกใช้ตัวทีวีที่เป็นระบบ LED ที่เป็น OLED ซึ่งก็เป็นของ LG นะครับซึ่งเป็นเจ้าเดียวที่ได้ลิขสิทธิ์ในส่วนของตัวที่เป็น Dolby Vision ตัวที่เราทำเนี่ยฮะเราใช้ตัวแท็บเล็ตเนี่ยเป็นตัวเหมือนกับเป็นรีโมทคอนโทรลแต่จริงๆแล้วหลังบ้านเนี่ยเราจะมีตัว automate
อืม
นะฮะซึ่งเป็นตัว Connect อุปกรณ์ทุกชิ้นเนี่ยให้ผ่านตัว connector ของเราหรือตัว automation ของเรา ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะต้องดูว่าในมุมของลูกค้าเองเนี่ยเขามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เราก็จะ combine พวกนี้ไว้ด้วยกัน และเขียนโปรแกรมให้มันเหมาะกับตัวอุปกรณ์ในห้องของเขา
โอ้โฮ
โดยใช้ตัวไอ้แท็บเล็ตตัวนี้เป็นการสั่งงาน หรือจะใช้ iPhone มือถือของลูกค้าเองก็ได้
อืม
นะครับเพราะว่าทั้งหมดตรงนี้มันจะถูกลิงก์กลับเข้าไปหาตัว Automation และตัว Automation เนี่ยจะไปสั่งงานอีกทีหนึ่งคือการทำงานของเราเนี่ยทุกอย่าง based on design ทั้งสิ้น
อืม
นะครับเพื่อตอบรับทุกสถานการณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกออกแบบมาเฉพาะเจาะจง มีการเลือก equipment ที่เหมาะสม แล้วมีการทำการ alignment ทุกอย่างเนี่ยตามสภาพของห้องนั้นๆ
ครั้งนี้คุณสิทธิพรมาตอบเราอย่างชัดเจนแล้วนะครับ ส่วนครั้งหน้าเราจะต้องมีข้อมูลดีๆ จากทาง Cinemagica มาฝากกันในคราวหน้าครับ ขอบคุณคุณสิทธิพรมากนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ลี่ครับ
ช่วง Celluloid Quote
Look at me.
ก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆจากภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious Presents Hobbs and Shaw ซึ่งฉายในปี 2019 มาฝากดังนี้นะครับ In life things happen. You may not want them to, but they do. You just got to do your best and move on.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณอาจไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นแต่หากมันเกิดคุณแค่ต้องทำให้มันดีที่สุดและก้าวต่อไป
น่าเสียดายมากแคนหมดเวลาแล้ว คุณผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้เป็น 30 นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิง กับผมมิทราน และคุณแคนอติรุธในรายการ Celluloid นะครับ พบกับเราได้ทุกเช้าวันอาทิตย์ในเวลาดีๆแบบนี้ 11 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ทางช่อง True for You หมายเลข 24 แห่งนี้ครับแคน
แน่นอนนะครับใครที่พลาดชมรายการของเราไปดูย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของเรานะครับ Celluloid TV Show แล้วก็ Facebook ครับชื่อว่า Celluloid ยังไงฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็มี2ช่องทางของเราก็คือทั้ง Instagram แล้วก็ Twitter ชื่อว่า Celluloid TV Show ฝากกด Follow กันด้วยครับ
วันนี้นะครับต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับนั่นก็คือ
ครับ
Cinemagica โรงภาพยนตร์ในบ้านนะครับ คุณผู้ชมสามารถแวะมาเยี่ยมชมประสบการณ์นี้ได้ที่ GD Experience นะครับ ชั้น 4 Stadium 1 มาสะดวกมากครับ
ใช่ครับ
ขอให้ทุกท่านวันนี้พักผ่อนอย่างมีความสุข สุดสัปดาห์หน้าเราสองคนจะกลับมาพบกับทุกท่านนะครับ วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Celluloid.